สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมาร์ตินลูเทอร์ นักปฏิรูปศาสนาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์คริสตศาสนาและโลกตะวันตก มาร์ตินลูเทอร์เกิดในปี หนึ่งสี่แปดสาม ในเมืองไอเลเบน ประเทศเยอรมนี ในครอบครัวชาวเหมืองแร่ที่มีฐานะปานกลางพ่อของเขาหวังให้เขาเป็นนักกฎหมายแต่เหตุการณ์ที่เกือบเสียชีวิตจากพายุฟ้าคะนองทำให้เขาตัดสินใจบวชเป็นนักบวชนิกายออกัสติน จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของลูเทอร์เกิดขึ้นเมื่อเขาได้เห็นการค้าใบไถ่บาป ซึ่งเป็นเอกสารที่ศาสนจักรขายให้ผู้คนเพื่อลดโทษบาปในชีวิตหน้า เขาเห็นว่านี่เป็นการหลอกลวงประชาชนและขัดกับหลักคำสอนในพระคัมภีร์ ในปี หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ลูเทอร์ได้ติดประกาศ เก้าสิบห้า วาระที่ประตูโบสถ์วิทเทนเบิร์ก เอกสารนี้วิพากษ์วิจารณ์การค้าใบไถ่บาปและแนวปฏิบัติอื่นๆของศาสนจักรที่เขาเห็นว่าไม่ถูกต้อง เหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปศาสนา ซึ่งนำไปสู่การเกิดนิกายโปรเตสแตนต์ แนวคิดสำคัญของลูเทอร์คือหลักโดยความเชื่อเท่านั้น เขาเชื่อว่ามนุษย์จะได้รับความปลอดภัยโดยความเชื่อในพระเจ้า ไม่ใช่โดยการทำพิธีกรรมหรือซื้อใบไถ่บาปและพระคัมภีร์คือแหล่งอำนาจสูงสุดในเรื่องความเชื่อไม่ใช่คำสั่งของพระสันตะปาปา ผลงานที่สำคัญอีกชิ้นของลูเทอร์คือการแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาเยอรมัน ทำให้คนทั่วไปสามารถอ่านและทำความเข้าใจพระคัมภีร์ได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งการตีความจากบาทหลวงเท่านั้น การแปลนี้ยังมีส่วนสำคัญในการพัฒนาภาษาเยอรมันมาตรฐานด้วย แม้ลูเทอร์จะถูกศาสนจักรขับออกจากคริสตศาสนา แต่เขาได้รับการปกป้องจากเจ้าผู้ครองแคว้นแซกโซนี ทำให้เขาสามารถเผยแพร่แนวคิดของตนต่อไปได้ แนวคิดของเขาแพร่หลายอย่างรวดเร็วผ่านสิ่งพิมพ์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม ลูเทอร์ก็มีด้านที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะทัศนคติที่เป็นปฏิปักษ์ต่อชาวยิว ในช่วงท้ายของชีวิตและการสนับสนุนการปราบปรามชาวนาที่ลุกฮือขึ้นต่อต้านขุนนาง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้แต่นักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่ก็มีข้อจำกัดของยุคสมัยของตน อิทธิพลของลูเทอร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องศาสนา การปฏิรูปของเขานำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองอย่างกว้างขวาง การเน้นย้ำเรื่องการอ่านพระคัมภีร์ส่งเสริมการรู้หนังสือในหมู่ประชาชน การท้าทายอำนาจของศาสนจักรเปิดทางให้เกิดการแยกศาสนาออกจากรัฐในเวลาต่อมา ในโลกปัจจุบัน มรดกของลูเทอร์ยังคงมีชีวิตผ่านนิกายโปรเตสแตนต์นิกายต่างๆ และแนวคิดเรื่องเสรีภาพในการนับถือศาสนาและการตีความคัมภีร์ หลักการที่ว่าบุคคลสามารถมีความสัมพันธ์โดยตรงกับพระเจ้าโดยไม่ต้องผ่านสถาบันศาสนา เป็นแนวคิดที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาแนวคิดเรื่องสิทธิส่วนบุคคลในเวลาต่อมา การปฏิรูปของลูเทอร์บอกเราว่า บางครั้งต้องมีผู้กล้าลุกขึ้นท้าทายระบบที่ดำรงอยู่เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น แม้จะต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรง และการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน